พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาองคมนตรี และพลเอกเฉลิมชัย สิทธิสาทองคมนตรี เป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมอาคาร 606 สำนักพระราชวังสนามเสือป่า ทั้ง 3 มูลนิธิจัดตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสืบสานรักษาและต่อยอด แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเป็นประธานที่ปรึกษา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงเป็นประธานกรรมการ การประชุมวันนี้มีระเบียบวาระการประชุมประกอบด้วย การติดตามผลการดำเนินงาน การพิจารณาแผนการดำเนินงานปี 2567 และการเผยแพร่ผลงานของทั้ง 3 มูลนิธิ ประกอบด้วย มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เกิดจากน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เมื่อทรงทราบถึงปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่าในพื้นที่ 5 จังหวัดภาคตะวันออก ได้แก่ จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และสระแก้ว ปัจจุบันดำเนินงานตามแผนแม่บท สร้างความสมดุลระหว่างคนและช้างป่า รวมถึงตามหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยการสร้างความเข้าใจให้ความช่วยเหลือ และประสานให้หน่วยงานรับผิดชอบทำงานตามบทบาทของแต่ละส่วนงาน ตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นการพัฒนาต่อยอดจากโครงการพัฒนาชุมชน ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติ หมู่บ้านสารวะและหมู่บ้านไล่โวจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นชุมชนอยู่ติดชายแดน จนประสบผลสำเร็จ ปัจจุบันเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่บ้านทิไล่ป้า บ้านปางสนุก และบ้านจะแก ซึ่งเป็นพื้นที่ในระยะที่ 2มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์เกิดขึ้นเพื่อเติมเต็มสิทธิของผู้ต้องขัง ให้ได้รับการบริการทางสุขภาพเฉกเช่นประชาชนทั่วไป พร้อมทั้งส่งเสริมการมีสุขภาพกาย สุขภาพใจ ทัศนคติที่ดี และพัฒนาการเรียนรู้ของผู้ต้องขัง เพื่อกลับคืนสู่สังคม